สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับ แบบผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของผ้านะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมานำเสนอผ้าพุมเรียงนะครับ ประวัติผ้าพุมเรียงนะครับเป็นผ้ายกที่มีลวดลายสวยงามนะครับ และมีเอกลักษณ์ต่างไปจากผ้ายกของภาคอื่นๆนะครับ กล่าวคือนะครับมีการทอยกด้วยไหมหรือดิ้นเงินดิ้นทอง ในสมัยโบราณนะครับจะมีการใช้วัตถุดิบทั้งฝ้ายและไหมนะครับ โดยแบ่งออกเป็นผ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยทอใช้ฝ้ายนะครับ และผ้าที่ใช้ในงานพิธีการต่างๆนะครับ จะทอโดยใช้ไหมนะครับ การทอผ้าพุมเรียงนะครับ เป็นศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านภาคใต้นะครับ ของตำบลพุมเรียงอำเภอไชยานะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยชาวไทยมุสลิมนะครับ ที่อพยพมาจากสงขลาเมืองปัตตานีและเมืองไซบุรีนะครับ ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากชาวมาลายูในหมู่เกาะอินโดนีเซียนะครับ เป็นผู้นำรู้กระบวนการทอผ้านะครับ ติดตัวมาด้วยนะครับ ผ่านถ่ายทอดสืบต่อกันมาโดยวิธีการสังเกตจดจำและทดลองปฏิบัติทอจริงนะครับ โดยไม่มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ได้รับการสั่งสมภูมิปัญญาสืบทอดกันมาสู่อนุชนรุ่นหลังนะครับ เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับ และความสวยงามของลายผ้านะครับ และความประณีตของฝีมือการทอผ้านะครับ ซึ่งมีลักษณะเด่นแตกต่างไปจากผ้าทอของภูมิภาคอื่นๆนะครับ เช่นการทอยกด้วยไหมนะครับ และดิ้นนะครับ ผ้ายกชุดหน้านางนะครับ ผ้ายกชุดถมเกสรและผ้ายกดอกลายเชิงนะครับ โดยถือว่านะครับการทอผ้านะครับเป็นหน้าที่ของผู้หญิงทั้งชาวไทย และชาวพุทธไทยมุสลิมนะครับ ที่จะต้องเตรียมไว้ใช้สอยในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะหญิงสาวที่ออกเรือนนะครับจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการทอผ้านะครับ เพื่อเตรียมไว้ใช้ในงานแต่งงานนะครับ เช่นผ้านุ่งผ้าห่ม เครื่องใช้ต่างๆ ที่ทำด้วยผ้านะครับ ดังนั้นนะครับ การมีฝีมือในการทอผ้านะครับ จึงเป็นการแสดงถึงความเป็นกุลสตรีนั่นเองนะครับผม